เด่นบนครับผมครับ คลิปนี้นะฮะเป็นสูตรเด่นบนนะครับ สูตรนี้เดินมาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 งวดรวดนะครับ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมาออก 3 9 5 นะฮะ เลข 5 ก็เข้าที่หลักหน่วยนะฮะ สูตร ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะได้ทำสูตรดีๆ มานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม ก็ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับผม สูตรเราใช้หลักแสน บวกหลัก10ครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่1บวก9คงที่นะฮะ หลักแสนก็คือเลข9นะครับ10หน่วยครั้งที่1ก็คือ5กับ6นะฮะ บวก9คงที่ครับผม ก็2 18ได้1 9 14 20 29ดึกแล้วเบอร์หรือเปล่า ก็2 9 14 20 29ขออภัยครับคำนวณได้9นะฮะ4 20 29 9บวก2ได้1นะฮะ1บวก1ได้2นะครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิง ครับผม สูตรนี้ ไม่เหมือนเพื่อน สูตรนี้ไม่เหมือนเพื่อน แต่ก็มี9มี1มี2ก็มีหลายสูตร2ก็มีอาจจะเดินต่ออาจจะเดินต่อ ครับผม ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับผม